เชื่อไหมครับว่ามีโมเดลธุรกิจแบบหนึ่งบนโลกใบนี้ที่ทำกำไรจากการตั้งราคาขายสินค้าให้ขาดทุน เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ยังไง ยิ่งขายขาดทุนเท่าไหร่ คุณยิ่งได้กำไรมากขึ้นเท่านั้น รู้ไหมครับว่าการทำกำไรของธุรกิจไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตอนที่คุณขายสินค้าได้เท่านั้น ในโลกของเรานะครับมี business model หรือว่าที่เราเรียกเป็นภาษาไทยว่าแผนธุรกิจอยู่หลายแบบ คนไทยอย่างเราอาจจะคุ้นเคยอยู่ไม่กี่อย่างนั่นก็คือการขายสินค้ากับการขายบริการ นั่นคือถ้าเราขายให้ขายอาหารขายกาแฟขายขนม เรายื่นของให้คุณคุณยื่นเงินกลับมา หรือว่าขายบริการนั่นก็คือเราเปิดร้านสปาร้านทำผมร้านนวดลูกค้ารับบริการไป เราได้ค่าบริการกลับมา นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า business model หรือว่าแผนธุรกิจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วแผนธุรกิจมีหลากหลายรูปแบบมากๆ หนึ่งในแผนที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ เรียกว่ากลยุทธ์แบบ long tail strategy ครับ long tail ที่แปลว่าหางยาวเนี่ยมันคืออะไร ลองจินตนาการภาพเหมือนเป็นไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์ก็จะตัวใหญ่ๆ ถูกไหมแล้วก็คอสูงๆ แล้วก็หางยาวๆ อันนี้แหละครับคือ long tail strategy กลยุทธ์ธุรกิจนี้นะครับจะแตกต่างกับรูปแบบการขายเหมือนกับที่ผมยกก่อนหน้านั่นก็คือขายสินค้าให้ได้ ถ้าขายได้เราได้กำไร เพราะถ้าเราจะทำธุรกิจแบบแรกเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือต้องแนะนำว่าสินค้าเราดียังไงมีคุณสมบัติอะไรบ้างทำไมเขาถึงคุ้มค่าที่จะซื้อสินค้า หรือว่าบริการในราคานี้จากเรา นั่นคือธุรกิจแบบดั้งเดิมครับแต่ว่าธุรกิจแบบ long tail เนี่ยจะกลับกันก็คือ เราจะแนะนำสินค้าคุณภาพของบริการให้ดีเลยดีกว่า ราคาที่เราจะสามารถทำกำไรได้ซะอีกพูดง่ายๆก็คือขายของถูกกว่าที่คู่แข่งเขาทำกันคำถามคือเอาเราจะได้กำไรมาจากไหนกำไรของ business model แบบนี้นะครับเกิดจากการที่เรามั่นใจว่าลูกค้าหลังจากนี้เนี่ยก็จะต้องกลับมาซื้อสินค้าของเราคนเดียวเท่านั้นไม่สามารถซื้อที่อื่นได้ ซึ่งอาจจะเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพเช่นมีดโกนหนวดของ Gillette ซึ่งถ้าจะเอามีดโกนหนวดคุณภาพสูงเนี่ย Gillette ขายราคาไม่แพงนะแต่พอเราใช้ไปจนเราต้องถึงเวลาเปลี่ยนใบมีดนะครับใบมีดที่เราเปลี่ยนสามารถที่จะซื้อใบมีดของ Gillette เท่านั้นกลับมาเปลี่ยนได้ ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำไม Gillette ถึงขายมีดโกนในราคาที่ไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับของคุณภาพที่สูงใช้เหล็กในการทำใช้อลูมิเนียมอย่างดีในการทำด้ามจับราคา Gillette เหมือนจะดูถูกที่สุด แต่เพราะว่าเขาต้องการที่จะได้กำไรจากการขายการเปลี่ยนใบมีดหลังจากนั้น นี่คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า long tail strategy ก็คือครั้งแรกเนี่ยได้เงินเป็นก้อนแหละแต่ได้มาง่ายกว่าคนอื่นเพราะว่าเราตั้งราคาถูกกว่าคนอื่นและหลังจากนั้นเราก็ได้เงินมาเรื่อยๆจากการขายใบมีดที่เปลี่ยนไปทุกวันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับจริงๆแล้วอย่างอื่นๆที่เราเคยเห็นกันเช่นการซื้อปรินเตอร์ที่ต้องใช้หมึกของเขาเท่านั้นการซื้อเครื่องชงกาแฟ Nespresso หรือว่า Dose ของ Nescafe ซึ่งเครื่องเนี่ยดูราคาถูกมากๆเลยแต่ว่าหลังจากนั้นคุณก็ต้องใช้แคปซูลของเขานี่คือกลยุทธ์ธุรกิจที่เรียกว่า long tail strategy นะครับซึ่งจริงๆแล้วกลยุทธ์ธุรกิจยังมีอีกหลายอย่างมากๆอันนี้เป็นแค่หนึ่งในนั้นถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจนอกห้องเรียน MBA แบบนี้ทุกวันแต่ก่อนจากกันไปผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ครับคิดออกไหมครับว่านอกจากตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี้มีธุรกิจอะไรอีกบ้างที่คุณเคยเห็นในประเทศไทยที่เป็น long tail strategy ครับ